อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
กราบขอบพระคุณพระคุณเจ้าเจ้าค่ะ กราบนมัสการเจ้าค่ะ แล้วก็สวัสดีทุกท่านนะคะ ขออนุญาตเกริ่นนำเข้าสู่รายการนิดนึงนะคะ ก็ขอเรียนให้ทุกท่านที่ได้ยินทาง Facebook ทาง YouTube นะคะ หรือทางไลน์กลุ่มไตรสิกขา เอ่อ ให้ทราบว่า หัวข้อที่เราจะจัดสนทนาธรรมกันนี้นะคะ คือเรื่องวิจิกิจฉานะคะ สำหรับวันนี้ เราก็จะเรียนแจ้งให้ทุกท่านทราบว่า ไลน์กลุ่มไตรสิกขาเนี่ยค่ะ เป็นกลุ่มสมาชิกที่เป็นลูกศิษย์ของพระผู้มีพระภาคเจ้านะคะ โดยเราเคารพการแสดงธรรมของพระอาจารย์สมบัตินันทิโก ที่ท่านทำให้พวกเราเข้าถึงพระรัตนตรัยได้อย่างแท้จริงนะคะ และทำให้เราเจริญอบรมศีลสมาธิปัญญาที่เป็นปฏิปติศาสนาได้อย่างถูกต้องนะคะ โดยสเต็ปแรกนะคะ ขั้นแรกก็คือจะต้องรู้จักพระปริยัติธรรมอย่างมากเพียงพอระดับหนึ่ง ซึ่งพระอาจารย์สมบัติก็ได้ทำกิจหน้าที่ของพระภิกษุสงฆ์ที่ดี เอ่อ ทิ้งเอาไว้ให้กับผู้ที่สนใจที่มีศรัทธาที่จะรู้ว่าพระพุทธศาสนาในพระไตรปิฎกนั้นสอนอะไรนะคะก็สำหรับ เอ่อ ท่านที่ยังไม่เคยได้รับแฟลชไดรฟ์รวมเสียงพระอาจารย์สมบัตินันทิโก ท่านลงชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ของท่านนะคะ เขียนเอาไว้ในกล่องข้อความทางหน้า Facebook ไตรสิกขา แอดมินจะส่งชื่อท่านไปให้คุณลุงพันเอกธงชัยแสงรัตน์ ผู้ที่เป็นคนผลิตแฟลชไดรฟ์แล้วก็แจกให้นะคะ เป็นเสียงพระอาจารย์สมบัตินันทิโกทั้งหมดที่มีในโลกโซเชียลนะคะ แล้วก็พระอาจารย์จะสอนแค่รอบเดียวนะคะรอบเดียวเท่านั้นคือประมาณสี่ปี ไม่ ไม่มีการสอนซ้ำอีกเลยนะคะ แต่เป็นที่น่าอัศจรรย์ว่าเนื้อหานั้นจะใหม่อยู่เสมอสำหรับผู้ที่ เพิ่งมาพบเจอนะคะ หรือแม้กระทั่งคนที่ฟังพระอาจารย์สมบัติมานานๆแล้วก็ตามเนี่ย พอมาฟังใหม่ก็จะรู้สึกเหมือนกับว่าเป็นพระธรรมใหม่ๆที่ยังไม่เคยรู้จักนะคะ นั่นเป็นเพราะว่าสติปัญญาของเราเนี่ยเป็น เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นใหม่ในขณะที่ฟังค่ะ เราเลยจะมีความรู้สึก ถึงลักษณะของจิตที่เป็นกุศลนะคะ จะเป็นจิตที่มีสติมีปัญญา มีหิริโอตัปปะนะคะ มีอโลภะอโทสะ มีความเป็นกลาง มีความอ่อนเบาควรแก่การงานนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเริ่มรู้จักกุศลจิต แล้วก็อกุศลจิตนะคะ สติ ที่เกิดขึ้นอย่างแท้จริงจะเป็นแบบนี้นะคะ เอ่อ อันนี้ต้อง สัมผัสด้วยตัวท่านเองนะคะ แต่ละท่านก็จะ จะรู้สึกไม่ต่างกันเมื่อ เมื่อฟังพระอาจารย์สมบัติเข้าใจค่ะ ก็เรียนเชิญอาจารย์ประเชิญนำเข้าสู่หัวข้อการสนทนาที่ยกขึ้นมานะคะ ว่าเราจะสนทนากันเรื่องของวิจิกิจฉาค่ะ เรียนเชิญอาจารย์ประเชิญนำเข้าสู่บทสนทนาเลยค่ะ
ครับก็กราบนมัสการพระคุณเจ้าและกับสวัสดีทุกท่านครับ ครับ หัวข้อเป็นเรื่องวิจิกิจฉา หลายท่านก็คงได้อ่านใน ไลน์กลุ่มแล้วนะครับ ในไตรสิกขาก็ มีทางพี่ภาคินคุณหมอก็ได้โพสต์ในเรื่องวิจิกิจฉา หลายๆในนะครับ โดยเฉพาะในรูปภาพนี้ มีข้อมูลเต็มเลยนะครับ ครับก็ ท่านที่ไม่ได้อ่านหรือจำไม่ได้ก็คง ขออนุญาตทบทวนก็แล้วกันนะครับ เพื่อให้เป็นหัวข้อในการ สนทนา เพราะว่าเราสนทนาเราต้องมีหลัก คือข้อความในพระไตรปิฎกในอรรถกถาเป็นหลักนะครับ พอเราจะพูดแบบลอยๆไม่มีที่มาไม่ได้นะครับ เพราะเราเป็น เป็นศิษย์มีครูนะครับ พระผู้มีพระภาคเป็นพระบรมครู พระองค์แสดงไว้อย่างไร อันนี้ต้องมาก่อนนะครับ เนื้อหาข้อความต้องมาก่อน หลังจากนั้น ค่อยเจาะลึกค่อยสนทนากัน ในรายละเอียด ในแง่มุมต่างๆนะครับ ก็ท่านใดที่ฟัง การถ่ายทอดในช่วงสติปัฏฐานในช่วงหกโมงก็จะมีเรื่อง วิจิกิจฉานิวรณ์พระอาจารย์สมบัติท่านก็พูดถึงด้วยนะครับ ก็มีทั้งเรื่องการ การเกิดขึ้นและการละก็อยู่ใน ใน สติปัฏฐานด้วยทั้งใน ในธรรมานุปัสสนานะครับ ก็ ทั่วไปเวลาพูดถึงวิจิกิจฉา ก็จะแปลนิยมแปลทับศัพท์กันนะครับ เพราะว่า เป็น ความฉลาดของโบราณอาจารย์ทั้งหลายนะครับที่ท่าน เห็นว่าถ้าจะแปลเป็น ภาษาไทยเรียกว่าแปลยกศัพท์ทั้งหมดเนี่ยมัน มันไม่ชัดเจนนะครับ บาลีมาวิจิกิจฉาแปลคำไทยก็เป็นวิจิกิจฉาซึ่งก็มีขยายความว่าความ ลังเลสงสัยนะครับ คำอุปมาของวิจิกิจฉาก็จะมีทั้ง เป็นเป็นเรื่องของทางนะครับเช่นทางสองแพร่งหรือทางเสือโคร่งก็มีนะครับในในธรรมบทนี้ใช้คำว่าทางเสือโคร่ง แล้วก็ใน หลายแห่งนี่ก็ใช้คำว่าทางสองแพร่ง คือมันทำให้ลังเลสงสัยตัดสินใจไม่ได้เนี่ยนะครับ โดยโดยตัวเลขโดยจำนวนนะครับ ในพระอภิธรรม ก็จะมี แปดนะครับ วิจิกิจฉาแปด ในพระสูตรจะมีสิบหก อันนี้คือตัวเลขจำนวนของ วิจิกิจฉาที่ท่านกล่าวถึงนะครับคือ มาใน ทั้งสองในคือในพระสูตรและพระอภิธรรมพระสูตรเนี่ยก็จะมี มีเยอะนะครับมีสิบหกในซึ่งก็เป็นเรื่องของทิฏฐิด้วยนะครับเป็นเรื่องของทิฏฐิด้วย ก็เลยทำให้มีความสงสัยดู เป็นพื้นๆทั่วไปนะครับสำหรับผู้ที่ เป็นปุถุชนที่ไม่ได้สดับก็จะมี มีธรรมะประเภทนี้เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งพระพุทธเจ้าก็แสดงว่าเป็นวิจิกิจฉาซึ่งเป็นนิวรณ์ด้วยเป็น เป็นสังโยชน์เป็นกิเลสนะครับ ซึ่งก็เกิดขึ้นในใจของปุถุชนทั้งหลาย สำหรับพระอริยบุคคลท่าน ละได้แล้วนะครับ ตั้งแต่พระโสดาบันท่านก็จะไม่มี ไม่มีธรรมะประเภทนี้เกิดขึ้น แต่ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับ ก็จะมีเยอะนะครับเพราะว่า ความที่ไม่ไม่ฉลาด ไม่สดับในธรรมะของพระอริยะไม่ฉลาดในอริยธรรม ก็จะเกิดความเคลือบแคลงสงสัย สำหรับข้อความใน ในเอาตัวเลขน้อยก่อนแล้วกันนะครับคือความสงสัยแปด ซึ่งใน ธรรมสังคณี ที่เป็นพระอภิธรรมปิฎก เล่มเจ็ดสิบหกนะครับอันนี้มีอรรถกถาด้วย ซึ่งท่านก็อธิบาย เรื่องของวิจิกิจฉาหรือความเคลือบแคลงสงสัยนะครับ จะมี มีสองในด้วยกันนะครับ ท่านก็อธิบายว่าวิจิกิจฉามีในสมัยนั้นเป็นไฉน อันนี้อธิบาย จิต ดวงที่สิบเอ็ดนะครับ จิตดวงที่สิบเอ็ด เป็นคำอธิบายว่ามีธรรมะอะไรประกอบบ้าง ท่านก็จะพูดถึงว่าจิต ดวงนี้จะเป็นวิจิกิจฉาสัมปยุตนะครับ ก็อธิบายว่าวิจิกิจฉาที่มีในสมัยนั้นเป็นไฉน การเคลือบแคลงกิริยาที่เคลือบแคลง ความเคลือบแคลง ความเห็นไปต่างๆนานา ความตัดสินอารมณ์ไม่ได้ ความเห็นเป็นสองแง่ ความเห็น เหมือนทางสองแพร่ง ความสงสัย ความไม่สามารถจะถือเอาโดยส่วนเดียวได้ ความคิดสัดสาย ความ คิดพลาดไป ความไม่สามารถหยั่งลงถือเอาเป็นยุติได้ ความกระด้างแห่งจิต ความลังเล ในสมัยนั้นอันใด นี้เรียกว่าวิจิกิจฉา มีในสมัยนั้น อันนี้คือ เป็นคำขยายความใน ใน อกุศลจิตดวงที่สิบเอ็ดนะครับ ซึ่งก็คือโมหะวิจิกิจฉาสัมปยุตนะครับ ท่านก็จะ พูดเน้นไปที่เรื่องลักษณะของวิจิกิจฉา แต่พอมาใน ในนิวรณ์หรือใน สังโยชน์นี่นะครับ ท่านก็จะ อธิบาย เจาะรายละเอียดมากขึ้นนะครับ คือ ท่านจะพูดถึงว่าความสงสัยเนี่ยสงสัยอะไรบ้างนะครับ คือท่านจะจะไปที่ รายละเอียด ตรงนั้น ก็ วิจิกิจฉานิวรณ์กับวิจิกิจฉาสังโยชน์เนี่ยท่านก็จะมี อธิบายเหมือนกันนะครับ ก็มี คำอธิบายว่าวิจิกิจฉานิวรณ์เป็นไฉน ปุถุชนเคลือบแคลงสงสัยในพระศาสดา ในพระธรรม ในพระสงฆ์ ในสิกขา ในส่วนอดีต ในส่วนอนาคต ทั้งในส่วนอดีตและส่วนอนาคต ในปฏิจจสมุปปาทธรรมว่า ธรรม เพราะธรรม นี้มีเป็นปัจจัย ธรรมนี้จึงเกิดขึ้น การเคลือบแคลงกิริยาที่เคลือบแคลง ความเคลือบแคลง ความเห็นไปต่างๆนานา ก็ข้อความก็จะซ้ำกัน แต่ว่า ในตอนต้นนั้นท่านจะพูดถึง จำนวนที่พูดถึงแปดนั่นนะครับก็คือ เคลือบแคลงสงสัยในพระศาสดา อันนี้หนึ่งนะครับ ในพระธรรม สองนะครับสองพระธรรมสามพระสงฆ์ สี่สิกขาห้าธรรมะที่เป็นส่วนอดีต หก ธรรมะที่เป็นส่วนอนาคต เจ็ด ทั้งอดีตและอนาคต แปด ก็ปฏิจจสมุปบาทะนะครับ หรือปฏิจจสมุปบาท อันนี้คือธรรมะแปดประการที่ ปุถุชนทั้งหลายสงสัยนะครับ ซึ่งก็จะครอบคลุม ปรมัตถธรรมเกือบทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ก็เป็น เป็นการอธิบาย ลักษณะของวิจิกิจฉาหรือความสงสัยแปดประการ ที่มาในพระอภิธรรมปิฎก ทั้งในเรื่องของ นิวรณ์สังโยชน์กิเลสนะครับ ก็จะมีคำอธิบายในลักษณะอย่างนี้ ส่วนในพระสูตร ตัวเลขสิบหกนี่นะครับ ก็เท่าที่ดูนี่จะมาใน เล่มสิบเจ็ด ในภาพชาร์ตที่พี่ภาคินโพสต์นะครับท่านจะมี มีที่มาไว้ข้างล่างเยอะมากเลยนะครับคำอธิบายเรื่องของวิจิกิจฉาเนี่ยก็จะ มี มีข้อที่ที่อ้างอิง มากมายเลยนะครับมีหลายพระสูตรมากเลยพร้อมทั้ง ในสังยุตตนิกายก็มีใน จุลนิเทศใน มหานิเทศ ในหลายแห่งเลยนะครับท่านก็จะ มี อ้างที่มาไว้นะครับในเรื่องของคำอธิบายวิจิกิจฉา ในเล่มสิบเจ็ดนี่นะครับสภาสวะสังวรสูตรที่เคยได้ยกขึ้นมาสนทนา แต่ว่า ในรายละเอียดตรงนี้ก็ยัง ยังไม่ได้กล่าวถึงรายละเอียดนะครับก็คงจะพูดเพียงบางส่วนนะครับเพราะว่าหลายท่านก็คงได้อ่านมาบ้างแล้ว ก็ สิบหกข้อนั้นก็คือ เอาบางส่วนนะครับคือปุถุชน ปุถุชนนั้นมนสิการโดยไม่แยบคายอย่างนี้ว่า เราได้มีแล้วหนอในอดีต เราเราได้มีแล้ว ในอดีตกาลอันยืดยาว นานหรือหนอ หรือ ไม่ได้มีแล้วในอดีตกาลอันยืดยาวนาน ในอดีตอันยืดยาวนาน ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับคือในอรรถกถาเนี่ยท่านก็จะพูดถึงว่าเป็น เป็นมันเนื่องกับเรื่องของความเห็นผิดนะครับเพราะว่าในข้อนี้ ใน สภาสวะสังวรสูตรข้อนี้นะครับก็เป็นเรื่องของมนสิการของผู้ ของผู้ที่เป็นปุถุชนที่ไม่มีนะครับก็คือเป็นอโยนิโสมนสิการนั่นเอง ที่เป็นไปในเรื่องของ อดีตอนาคตอันยืดยาวโดย มีการยึดถือในเรื่องของ ของรูปนามขันธ์ห้าสัตว์บุคคลและก็เนื่องกับผู้สร้างด้วยนะครับ ก็จะมีมีรายละเอียดเยอะพอสมควร เพราะนั้นเบื้องต้นก็คงจะเรียนให้ทราบโดยคร่าวๆว่า ใน พระคัมภีร์นะครับก็จะมีลักษณะอย่างนี้ซึ่งหลายท่านก็คงได้อ่านใน ข้อความที่คุณหมอและพี่ภาคินโพสต์แล้วนะครับ ครับเบื้องต้นคงจะขอแบ่งปันเท่านี้ก่อนครับคุณหมอครับ
ค่ะสาธุค่ะเอ่อ เรียนพระคุณเจ้าอยากจะ สนทนาในประเด็นไหนอย่างไร เรียนเรียนนิมนต์ แบ่งปันได้เลยเจ้าค่ะหรือว่าจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมไหมคะที่ที่อาจารย์เผชิญได้ เอ่อ บรรยายโดยคร่าวๆไปเมื่อสักครู่นี้เจ้าค่ะ
เจริญพรครับ คือเอ่อ น่าจะเป็นเรื่องของนิวรณ์นะครับ ที่บางที ก็คือโดยปกติเราก็จะ อ่ามานั่งพิจารณาเรื่องธรรมะเรื่องอะไรเรื่องกามเรื่องพยาบาทเรื่องถีนมิทธะเรื่องอุทธัจจะอะไรพวกนี้นะครับ นะไอ้เรื่องพวกกามนี่ก็แบบ คือตั้งแต่เล็กๆกันนะ ตั้งแต่เป็นเด็กเล็กๆที่ยังไม่ได้ศึกษาธรรมะน่ะเราก็สงสัยว่า เอ๊ะทำไมเวลาที่เรากินของอร่อยอ่ะ ทำไมเรากินเข้าไปแล้วมันแป๊บเดียวมันหายไปแล้ว เอ๊ะทำไมมันไม่ตั้งอยู่นานๆนะทำไมมันอร่อยทำไมมันไม่ตั้งอยู่นานๆ ทำไมพอแตะเข้าไปอ่ะเคี้ยวๆกลืนเข้าไปแล้วอ้าวหายไปแล้วความอร่อยเอ๊ะเราก็สงสัยอยู่คือตอนนั้นเราไม่ได้ศึกษาธรรมะไม่ได้อะไร เราก็สงสัยมาเอ๊ะทำไมอร่อยมันไม่อยู่นานๆทำไมมันแป๊บเดียวมันหายไปแล้ว นะครับคราวนี้พอบวชแล้วก็ ไอ้เรื่องกามเรื่องอะไรเนี่ยมันเสียเวลามากนะครับคือตึกมากเลยเรื่องว่าโอ้มันเสียเวลามากเลยนะเราจะต้องไปติดในเรื่องนั้นเรื่องนี้โอ้โหเสียเวลามากเลยอ่ะ นะ ไอ้ไอ้ไอ้เรื่องพวกนี้ก็พอตึกแล้วมันก็ยังพอพอได้นะครับ เรื่องพยาบาทเรื่องโทสะนี่ก็พยายามเออมันก็ทันเออบางทีก็ทันมั่งไม่ทันมั่ง เราก็เห็นโทษแล้วว่าเออโทสะนี่มัน มันไม่ดีมันขุ่นใจใจมันปวดมันเจ็บมันหนักมันอะไรเงี้ยเราก็พยายามที่จะ อ่าไม่ให้เกิดกรรมนะครับที่ที่ด้วยคำพูดหรือว่าด้วยอะไรก็แล้วแต่ให้มันเก็บไว้ในใจบางทีได้มั่งไม่ได้มั่งก็หลุดบ้าง นะครับไอ้ไอ้ส่วนในถีนมิทธะนี่ก็ยัง ยังพอแบบเออเราเอ้ยตอนนี้เราฟุ้งซ่านมากเลยนะเราฟุ้งซ่านมากอะไรอย่างงี้แบบ อืมฟุ้งซ่านบางทีก็เออฟังพระสูตรอะไรเป็นธาตุเป็น อ่า ในในในความของพระสูตรนะครับแต่คราวนี้พอมาเจอวิจิกิจฉานะครับ หายหมดเลยครับ ธรรมะหายหมดเลย บางทีเราก็แบบโดยโดยที่เราเสพมามากนะครับ คือบางที เราไปตกตรงในเรื่องของมิจฉาทิฏฐิครับเรื่องว่าตายแล้วขาดศูนย์อะไรอย่างเงี้ยบอกเออทำไมเราจะต้องมาเสียเวลามาทำลำตัวลำบากอะไรอย่างงี้ทำไมเราไม่ใช้ชีวิตแบบคนอื่นทั่วไป เออไม่ต้องมาลำบากมันต้องมานั่งทำอะไรอะไรอะไร ทำไมคนอื่นเขาก็ทำกันเยอะแยะอะไรเงี้ยเขาก็เขาก็เห็นเออตายแล้วก็สูญไปก็จบไปเนี่ย เนี่ยครับอาตมาก็เลยมาพิจารณาเรื่องวิจิกิจฉาเนี่ยโอ้โหมันหายหมดเลยที่อุตส่าห์ทำอะไรหลายๆอย่างสำรวมอะไรหลายๆอย่าง พอมาเจอตรงวิจิกิจฉาคำเดียวนี่ครับอุเฉทิฏฐิเนี่ยมันเกิดขึ้นมาเนี่ยหายหมดเลยครับธรรมะ เออต้องกลับไปฟังพระสูตรต้องไปกลับไปโอ้โหแบบไอ้ตรงนี้ก็เลยคิดว่าโหมันมันร้ายมากเลยนะครับตรงนี้นะครับเจริญพรแบ่งปันแค่นี้ครับ
ค่ะ ก็ จริงๆ คือเรื่องของนิวรณธรรมทั้งห้าประการเนี่ยนะเจ้าค่ะ เป็นสิ่งที่ เป็นอกุศลที่กุ้มลุมจิตใจ ของคนทุกคนนะคะ เป็นพื้นอยู่แล้ว เป็นพื้นอยู่แล้ว แต่ไม่รู้ตัวกันนะคะ จนกว่าจะได้ ได้ฟังพระธรรมของพระผู้มีพระภาคนะเจ้าค่ะ ทีนี้พระธรรมของพระผู้มีพระภาคเนี่ย เวลาทรงแสดงเนี่ย อย่างเรื่องนิวรณ์ก็จะมีพุทธประสงค์ที่จะให้เรารู้ว่ากิเลสที่กุ้มลุมจิต แล้วก็ทำปัญญาให้ทุรพลเนี่ย มีห้าถึงหกประการนะคะ หกก็คือจะเพิ่ม อวิชชานิวรณ์เข้ามาอีกตัวหนึ่ง แต่โดยมากส่วนใหญ่จะพูดห้านะคะ ทีนี้หน้าที่ของเราอะค่ะ หน้าที่ของเราผู้สนใจศึกษาพระพุทธศาสนาเนี่ย เรามีหน้าที่ที่จะเรียนให้รู้ว่า นิวรณ์มีห้าตัวเนี้ย องค์ธรรมคืออะไร มีลักษณะอย่างไรนะคะ เราไม่ต้องคิดอะไรเลย ไม่ต้องคิดอะไรเลยรอบแรก คือฟังอย่างเดียวนะคะ อย่างถ้ามาเพ่งตรงวิจิกิจฉาเนี่ย คือ คือเราต้องยืนพื้นอยู่บนพื้นฐานของคำว่าเราไม่มีปริยัติธรรมในใจ เราไม่รู้ เรายังไม่ได้เรียนพระไตรปิฎกนะคะ พอเรามาเริ่มเสพ เริ่มเหมือนเป็นนักเรียนนะคะ คือเราก็เรียนไปว่า อ่า วิจิกิจฉาท่านบอกว่าเป็นความลังเลสงสัยนะคะ ทีนี้พอเรารู้ทฤษฎีแล้ว อย่างที่อาจารย์ประเชิญ เอ่อ บรรยายไปเมื่อสักครู่เนี้ยค่ะ ก็เป็นข้อความที่มีในพระไตรปิฎกทั้งหมด พอเวลาเราจะมาตรึกเพื่อระลึกลงชีวิตประจำวัน เราก็มาเช็คดูตัวเราอะค่ะ วิธีเช็คนะคะว่าเราสงสัยในพระพุทธเจ้าไหม สงสัยในพระธรรมไหม สงสัยในพระสงฆ์ไหมนะคะ สงสัยในขันธ์ธาตุอายตนะในอดีตหรือเปล่า ในอนาคตแล้วก็ในปัจจุบัน สงสัยในปฏิจจสมุปบาทไหมนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่สงสัย ไม่สงสัยเนี่ย ไม่สงสัยด้วยอะไร ไม่สงสัยเพราะว่าไม่รู้ ไม่มีความรู้ใดๆเลย เลยไม่สงสัย อันนี้ก็เป็นอกุศลกลุ่มอวิชชา อวิชชานะคะ เอาไป แต่ถ้าเรามีความเข้าใจทั้งหมดแล้วเราไม่สงสัย อันนี้เป็นเรื่องของสติแล้วก็ปัญญา เป็นฝ่ายกุศลจิตค่ะ แล้วพอรอบแรกที่เราฟังพระปริยัติธรรม จนกระทั่งมีความรู้ว่า อ๋อ วิจิกิจฉา ความลังเลสงสัยเนี่ย หมายถึงสงสัยในแปดประการนี้ สิ่งที่เราได้รู้ข้อความตามพระไตรปิฎกเนี่ย อันนี้เรียกว่าปัญญาขั้นฟัง ก็เป็นการอบรมอธิปัญญาสิกขาของเรา เอ่อ โดยการที่เราก้าวสู่ตามลำดับขั้นของคำสอนนะคะ ก็คือเรารู้ขั้น ขั้นฟัง แล้วเราไม่ใช่รู้เฉยๆ แล้วก็จำโดดๆนะคะ เรา เราต้องเหมือนกับการเรียนคณิตศาสตร์ว่า หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองเนี่ย เราเข้าใจนะคะ พระธรรมคำสอนก็เหมือนกันค่ะ เราฟังแล้วเราต้องทำความเข้าใจด้วย พอเราเข้าใจแล้วเนี่ย มันจะไม่ค่อยลืมค่ะ ความจำก็จะมั่นคงขึ้น ทีนี้ก็จะโยงมาถึงที่พี่น้อยพูดก่อนเข้ารายการนะคะว่า เอ่อ ที่โพสต์ใน Facebook ตอน หกโมงเย็นเนี่ย โพสต์เรื่องของธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน ก็จะเริ่มเห็นประโยชน์แล้วนะคะว่าสุตตมยญาณที่เราฟังเรื่องวิจิกิจฉาในนิวรณ์ แล้วก็ เอ่อ เราได้ฟังเรื่องกามฉันทานิวรณ์คืออะไร พยาบาทนิวรณ์คืออะไรเนี่ย พอมาฟังธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน พระอาจารย์สมบัติท่านก็ไม่ได้พูดเองอะไรเอง ท่านก็เอามหาสติปัฏฐานสูตรมาบรรยายให้เราฟัง ในสติปัฏฐานสูตรนะคะ ท่านก็ทบทวนนิวรณ์ทั้งห้าให้เราฟังอีกทีหนึ่ง แต่อันนี้เป็นอารมณ์ของ ของสติและปัญญาแล้วนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องที่จะพาเราไปสู่อริยสัจสี่ โดยมีอกุศลนิวรณ์เหล่านี้ค่ะ จะเพ่งที่วิจิกิจฉาตัวเดียวก็ได้นะคะ เป็นอารมณ์ของสติและปัญญา เพื่อที่จะขมวดลงอริยสัจสี่นะคะ ว่าสติที่เกิดขึ้นจากที่เราเข้าใจเรื่องของวิจิกิจฉาเนี่ย ตัวสติก็เป็นทุกขสัจ แล้วก็ตัณหาในอดีตก็เป็นสมุทัยนะคะ ที่ทำให้สติปัจจุบันเนี้ยเกิดขึ้น ถ้าเราดับตัณหาได้โดยมีนิโรธสัจคือพระนิพพานเป็นอารมณ์เนี่ย ก็เป็นการที่เราแทงตลอดอริยสัจสี่นะคะ พระนิพพานก็เป็นนิโรธสัจ แล้วก็หนทางที่มรรคมีองค์แปดที่เรากำลังสะสมเนี่ย เอ่อ อย่างการฟังเรื่องวิจิกิจฉาแล้วเข้าใจ อันนี้ก็เป็นองค์ธรรมเรื่องของสัมมาทิฏฐิ เป็นระดับวิปัสสนาสัมมาทิฏฐินะคะ ที่กำลังฟังสติปัฏฐานสูตร หมวดนิวรณบัพพะ อย่างนี้เป็นต้น ก็เริ่มเอาเรื่องของนิวรณ์เรื่องของวิจิกิจฉามาลงอริยสัจ อันนี้เป็นการท่องเที่ยวของปัญญาไปตามพระธรรมคำสอนนะคะ แล้วก็จิตเราก็ไม่เป็นอกุศล เพราะฉะนั้นหลักการ หลักการที่ศึกษาพระพุทธศาสนาก็เป็นแบบนี้ค่ะ คือปริยัติสู่ปฏิบัติ เมื่อปฏิบัติถูกต้องปฏิเวทะก็จะเป็นผลลัพธ์เกิดขึ้น เราก็จะเบื่อหน่ายคลายกำหนัดในสังขารธรรมทั้งปวงนะคะ อันนี้ก็จะแบ่งปันให้ทราบว่า แต่ที่พระคุณเจ้าพูดมาเนี่ย มันก็เป็นจริงอย่างที่พระคุณเจ้าพูดอะนะคะ ว่าพอมาตรึกถึงวิจิกิจฉาปั๊บเนี่ยธรรมะหายหมด เหตุที่เป็นอย่างนั้นเพราะว่าข้อมูลของการฟังธรรมอะเจ้าค่ะ ยังไม่เยอะมากพอค่ะ แล้วก็บางเรื่องที่เราอาจจะคิดว่าเราเข้าใจหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เราอาจจะยังเข้าใจไม่หมดก็ได้นะเจ้าค่ะ ทีนี้หน้าที่เวลาของเราเราก็ฟังค่ะ ฟังแล้วก็คิดวิเคราะห์ตาม แล้วพอมาถึงขั้นปฏิปติอย่างมหาสติปัฏฐานสูตรเนี่ย เราก็จะตรึกตาม ซึ่งเป็นการปฏิบัติธรรม ก็คือขั้นวิปัสสนาในใจเรา โดยมีนิวรณ์เป็นอารมณ์ของปัญญาได้ อย่างนี้เจ้าค่ะ ตอนนี้ก็ช่วงนี้ก็แบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ พี่ภาคินมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ เรียนเชิญค่ะ
นี่เดี๋ยวเริ่มก่อนวิจิกิจฉา ความเคลือบแคลงสงสัย ในธรรมต่างๆเนี่ยอ่ามันก็จะแบ่งเป็นสองพวก เอ่อวิจิกิจฉาที่สงสัยในสภาวธรรม อันเนี้ยเราจะพูดกัน ใน พระศาสนาเนี่ย แต่มีอีกอย่างนึงก็คือวิจิกิจฉาท่านท่านใช้ว่าวิจิกิจฉาเทียม ปฏิรูปกะวิจิกิจฉาหมายถึงที่ไม่ใช่สภาพธรรมที่ไม่ใช่ธรรมะ ก็คือสงสัยถนนสงสัยใน ชื่อถนนสงสัยในหนทางที่จะไป สงสัยในวิชาการอื่นๆอะไรอย่างนั้นนั่นนั่นนั่นเป็นอีกแบบหนึ่ง เรียกว่าปฏิรูปกะวิจิกิจฉาก็เราก็จะไม่พูดถึงนะ เราจะพูดถึงวิจิกิจฉาที่เป็นนิวรณ์ ที่เป็นสภาพธรรมะนี้วิจิกิจฉาเนี่ย โดยท่านจะแบ่งออกเป็นในพระสูตรกับในพระอภิธรรม โดยโดยในพระอภิธรรมเนี่ยก็จะได้ยินบ่อยไหมในพระอภิธรรมหมายว่าเออคล้ายๆจะเป็นสงสัย ของชาวพุทธมั้งเพราะว่ามีแปดข้อที่ว่าสงสัยในพระพุทธเจ้า สงสัยในพระธรรมสงสัยในพระสงฆ์ สงสัยในไตรสิกขา สงสัยในขันธ์ธาตุอายตนะที่เป็นอดีตที่เป็นอนาคต แล้วก็ทั้งอดีตและอนาคตนั่นหมายถึงปัจจุบันแล้วก็สงสัยในปฏิจจปฏิจจสมุปบาทที่ในพระอภิธรรม ในในพระสูตรเขาจะสงสัยไปอีกอีกอีกแบบหนึ่งลองลองฟังดูแล้วกัน ก็จะเป็นการสงสัยที่ เราก็อาจจะเคยคิดอย่างนี้ หรือว่า พวกนอกศาสนาที่เขาไม่รู้จักพระพุทธเจ้าเนี่ยพระธรรมพระสงฆ์เขาก็อาจจะสงสัยเป็นแบบนั้น อืมนะลองดู สงสัยที่เป็นในเป็นไปในปัจจุบัน เช่น เรามีอยู่หรือหนอ เราไม่มีอยู่หรือหนอ เราเป็นอะไรหนอ เราเป็นอย่างไรหนอ สัตว์นี้มาแต่ไหนหนอแล้วเราจากไปไหนหนอเนี่ยมั้ยคือมันมันมันดูแล้วมันจะล่วงเข้าไปกับ เอ่อทิฏฐิ สักกายทิฏฐิ เห็นไหมความสงสัยเขาคือเขาเขาไม่ได้ศึกษาเขาก็จะรวมก็เป็นแค่เป็นตัวตน มันก็ตัว ตัวเราตัวเป็นตัวตน ที่ที่เป็นอะไร เรามีอยู่หรือหนออะไรเป็นเราอะไรอย่างเงี้ย เราไม่มีอยู่หรือหนอแล้วเราเป็นอะไรถ้าเราไม่มีอยู่เราเป็นอะไร เราเป็นอะไรหนอก็ไม่รู้อีก อืมเราเป็นอะไร อืม เนี่ยเขาจะสงสัยอย่างนั้นแล้วเป็นอะไรแล้วอนาคตจะเป็นอะไรอีก ต่อไปจะเป็นอะไรนี่นี่หมายถึงปัจจุบันนะถ้าเขาถ้าเขาฟุ้งซ่านเขาก็จะฟุ้งซ่านไปในอดีตอีก เราได้มีอยู่แล้วหรือหนอ เราไม่ได้มีอยู่แล้วหรือหนอ เราได้เป็นอะไรหนอ เราได้เป็นอย่าง